ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີ ຕ້ອນຮັບທຸກ ຄົນເຂົ້າສູ່ຊ່ອງน้องอู่ล้องชานเนาะ
ສະບາຍດ ີ
มื้อนี้ตอนนี้อู่ก็อยู่ที่สนามบินหลวงน้ำทาแล้วเนาะ เพราะว่าอู่จะเดินทางกลับนครหลวงเวียงจันทน์ละ ตุ้ยก็มาส่งอยู่ที่สนามบินเนาะ
แม่น
ตอนนี้เป็นเวลาอยู่อ่าสิบโมง
สิบโมงครึ่ง
สิบโมงครึ่ง สิบโมงเช้าเนาะ ประมาณอ่าสิบสองโมงก็ขึ้นก็ขึ้นยนต์เนาะ เดี๋ยว ปีปีปีเนี่ย นี่คือเราจองปี้ไว้ล่วงหน้าประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนหั้นเนาะ แล้วเราก็เลยสิพากัน อู่ก็เลยสิกลับบ่แม่นเราอะเนาะ <laughs> อ่าสิแยกกันอยู่สนามบินเนี่ยเนาะ อู่ก็สิขึ้นยนต์ไปนครหลวงเวียงจันทน์ ส่วนตุ้ยก็สิอ่าเดินทางไปนาเตยเนาะ เดินทางไปนาเตย
ก็สิไปนำเสี่ยวส้มคือเก่าเนาะ
<laughs> ไปนำเสี่ยวส้ม ก็คือเหตุผลที่เคยเว้าไปหั้นแหละว่า อ่า อู่ยังอู่แบบอู่สิกลับแล้ว อู่ออกบ้านมาโดนแล้ว แล้วก็ตุ้ยหั้นยังมีเส้นทางที่จะไปต่ออีกก็คือไปเมืองงา ไปเมืองคอบ ก็สิกลับหงเส้นเส้นทางกลับหงสาทางเก่าหั้นแหละ แล้วก็อีกอย่างตุ้ยสิไปอ่าวัดพระเจ้าสิงห์คำเมืองหล้าที่ตามที่ที่ทุกคนได้เบิ่งคลิปเก่าเมื่อเดือนที่แล้วนี่เนาะ พวกเราพากันไปบะไว้ตุ้ยซึ่งตุ้ยหั้นได้บะประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตุ้ยอยากได้แล้วตุ้ยก็เลยสิไปบะ
อืม
แต่
ไปแก้บะ
ไปแก้บะ เออ ส่วนอู่หั้นอ่า อู่คิดว่าอู่กลับมาแต่ซำเหนือก่อนแล้วอู่จั่งค่อยสิเดินทางอ่าไปอุดมไซไปแก้บะ หรือจั่งใดก็รอเบิ่งก่อนว่าสิได้ไปมื้อใด แต่ว่าตุ้ยสิไปก่อน ฮี่ข้อยสิไปปะเจ้าแล้วเด้อ <laughs> ให้ให้หยังดีใจแม่นบ่
ดีใจ
<laughs> ให้ดีใจสิบ่มีแบบโตภาระ
บ่ปานนั้น เรามานำกันมันก็สบายใจอยู่อุ่นใจ
ที่ ที่ ที่โออู่บ่เป็นภาระให้ตุ้ยแบบซ้อนรถหนักก้น <laughs> หนักก้นรถแล้วก็ส้มเสี่ยวก็คือสิดีใจอะเนาะ เพราะว่ารถสิบ่ได้แบบแบกหนักๆล่ะสิ ตอนนี้ก็อ่าการขึ้นเครื่องบินครั้งนี้ก็เป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของอู่เนาะ อู่บ่เคยขึ้นเครื่องบินเลย เพราะว่าไปไสมาไสก็คือจะขี่รถไปใต้อู่ก็ขี่รถไป ไปเหนือตอนนั้นไปไสก็ขี่รถไปนะบ่เคยบ่เคยขี่เครื่องบินเลย นี่ก็เป็นครั้งแรกที่จะขี่เครื่องบิน ทีแรกว่าจะขี่รถไฟสิไปขี่รถไฟอยู่นาเตย แต่ว่ามาคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือคันถ้าสมมุติเราไปแล้วปี้เต็มเดะ เราสิเฮ็ดแนวใดมันบ่มีการจองผ่านระบบคืออยู่อ่ะคือ คือซื้อปี้ยนต์เนี่ยหรือซื้อปี้เครื่องบินนี่นะมันบ่มีระบบนั้นก็เลยเราต้องไปซื้อด้วยตัวเองหั้นนะ แล้วทีนี้เราย้านมันเต็มแล้วก็เลยมันสิได้กลับไปกลับมายุ่งยากก็เลยอ่ะขี่ยนต์ดีกว่าซะซี้นะ
แม่น อู่ก็เลย อ้า ซี้นะ ขึ้นยนต์ดีกว่าซี้นะ
<laughs> ราคามันก็บ่ได้แตกต่างกันปานใด นี่ฉันจะไปแล้วนะ <laughs> อ่าสองคนเราก็คือน่าจะโดนเนาะจั่งค่อยสิได้มาพบกันอีก
ก็ แม่น
<laughs>
ก็ตุ้ยก็สิเดินทางไปต่อแล้วก็สิไปถ่ายแบบคลิป แต่ว่าบัดนี้ก็สิอาจสิโดดเดี่ยว แล้วก็ไปเรื่อยๆเนาะ มีแต่ว่าฝากทุกๆคนที่เคยเบิ่งคลิปแล้วทั้งผู้เก่าแล้วก็ผู้ใหม่ที่ว่าเข้ามารับชมนี่ก็
อืม
ฝากไปติดตามแหน่ แล้วก็ฝากไปติดตามผลผลงานของตุ้ยเนาะ เพราะที่ให้มีกำลังใจ ไปเรื่อยๆ แล้วก็เฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ
แม่น
ก็บ่แม่นว่าจากกันไปแล้วทุกคนก็สิบ่เบิ่งช่องโตยก็แนวใดก็ฝากติดต่อฝากติดตามคือเก่าเนาะ
อ่า มัน มันเป็นไปบ่ได้ที่เราจะไปนำกันได้ทุกเส้นทางหั้นนะ
แม่น
ก็เราก็ต้องได้แยกกันไปตามเส้นทางที่เราอยากไป ก็คืออู่ยังอยากไปเหนืออยู่
แม่น
ก็คืออยากไปซำเหนือ แต่ว่า อ่า โต้ยนี่บ่แน่ใจว่าเที่ยวเหนืออีก หลังจากที่แยกกับอู่แล้วสิไปอีกนี่ล่ะ สิลงใต้บ่อิหยังก็บ่รู้เนาะ แต่ว่าไปติดตามที่ช่องเพิ่นได้ ช่องโต้ยโย้ยเนาะ แล้วก็ อ่า มันคืออู่ว่าแหละ มันเป็นไปบ่ได้ที่เราจะไปนำกันทุกเส้นทาง แต่ว่าก็บ่รู้ว่า อ่า อีกจักเดือนเนาะ จั่งค่อยสิมาเจอกันอีก ก็ฝากทุกคนติดตามไว้เนาะ <laughs> อ่ะ ตอนนี้ก็สิขอตัวรอท่าขึ้นเครื่องบินก่อนเนาะ ก็ไปเบิ่งการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของอู่เนาะว่าสิสภาพเป็นแนวใด ก็
ยับเยิน
ทุกคนเบิ่งเด้อ อู่เอาหมวกกันน็อกขึ้นเครื่องบิน
อูอูสิใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ย่างขึ้นย่างขึ้นเครื่องบิน
ตามที่ทุกคนเห็นเนาะ แบบตอนโต้ยมา อู่ไปลัดโต้ยอยู่หลวงพระบาง อู่บ่มีหมวกกันน็อก แล้วอู่ไปซื้อหมวกกันน็อกอยู่ฮ้าน แล้วทีนี้ล่ะสิฝากรุ่งอรุณ เอ้ย สิฝากขนส่งเมือ แต่ว่าอู่หั้นบ่อยากฝากเมือ ญ้อนสาเหตุที่ว่าฝากเมือมันก็ช้า ซั่วสิฮอดเราก็ได้ท่าเครื่องอีกหั้นนะ คันเราเอาเมือนำเลยมันก็สิไว แต่ว่ามันก็สิเป็นแปลกๆหน่อยหนึ่ง เราจับหมวกกันน็อกขึ้นเครื่องบิน <laughs> แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง อดทนอดทน ใส่ผ้าปิดปากแล้วก็สิบ่มีไผเห็นเราว่าเราแม่นไผ <laughs> ประมาณนั้น ประมาณนี้เนาะไป
เปิดออกมาก็สิรู้ว่าเป็นอู่ล้องชาน
เขาบ่รู้จักข้อยดอก อุ๊ย แต่ว่าอู่มาเหนือนี่มีคนหนึ่งทวงอู่เนาะ มีคนหนึ่งทวง อ้าว อันนี้แม่นอู่ล้องชานเนาะ ป๊าด ดีใจแฮงว่ามีคนทวงเรา มีคนรู้จักเราว่าเบิ่งคลิปเราซี้นะ กะ อ่ะ ทุกคนประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนขึ้นเครื่องบินเลย กะโต้ยและลาลา ลาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ ตอแหลทุกคน ตอแหล แท้จริงดีใจที่ที่อู่สิบ่ได้นั่งรถ <laughs> ไป เดี๋ยวอู่มาส่งโต้ยขึ้นรถก่อน เพราะว่าโต้ยต้องไปเก็บเครื่องอยู่ที่พัก ไป
ไปเลย
เออ
ที่รถเพิ่นบ่เอาแล้วติเนาะ
เอาดิ
ไปแท้เลย
เออ บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัย ไว้เจอกันโอกาสหน้า
เดินทางยาวเลยบัดนี้
<laughs> ไว้เจอกันโอกาสหน้าเด้อ บ๊ายบาย
บาย
ตอนนี้ก็ได้แจ้งปี้ไม่หยังหมดแล้วเนาะ เมียก็รอท่าขึ้นเครื่องบิน ตอนนี้ก็ไปเมื่อกี้ไปส่งโต้ยกลับ โต้ยกลับเมืองเพื่อจะเดินทางไปบอตเต้นรัน เอ้ย ไปนาเตยอะเนาะ ส่วนอู่ก็สิเดินทางกลับเวียงจันทน์ ตอนนี้ก็รอท่าขึ้นยนต์เนาะ นี่ก็เป็นผู้โดยสาร ที่จะเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์มื้อนี้เนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งการขึ้นเครื่องบินครั้งแรก ตอนนี้พวกเขากำลังสิ ตอนนี้อูกำลังสิไปเนาะ กำลังสิขึ้นยนต์ แต่บ่
ไปเบอร์ทั้งหนึ่งที่หนึ่งฮอดที่สิบขึ้นแล้วเราฮอดไว้ก่อน
อ่ายนต์มาจอดท่า
เออ ฮอดก่อนได้นั่งข้างหน้า
เดี๋ยวทางหลังลงก่อนนะนะ
นั่งทางหลังลงก่อนแต่ว่าห้องห้องไปนั่งข้างหน้าฮอดก่อน
ตอนนี้อูก็กำลังสิเดินทางไปนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ หลังจากที่แบบออกทริปเดือนปลายเต็มๆกะสิขึ้นเครื่องไปแล้วเนาะ นี่ก็เป็นการขึ้นเครื่องครั้งแรกของอูเนาะ อ่าเราเดินทางด้วยสายการบินลาวแอร์ไลน์เนาะ แต่ว่าสายการบินบ่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เด้อ อูจ่ายเองเนาะ อ่า อีกประมาณหนึ่งโมงสามสิบเนาะฮอดนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็พ่อจะมารับเนาะ พ่อจ้อยจะมารับ ตอนนี้กำลังขึ้นเครื่อง ตอนนี้อูก็ได้ขึ้นมาอยู่ในตัวเครื่องละอีกประมาณ
ບັນດາທ່ານ ຜູ້ໂດຍສານ ທີ່ເຄົາລົບ ໃນ ເຂດປະກາດ ຈາກທີມ ຮັກສາຄວາມປອດໄພໃນ ຖ້ຽວບິນນີ້ ກະລຸນາເກັບມ້ຽນ ສິ່งຂອງ ມີຄ່າຂອງ ທ່ານໄວ້ຖົງຕັ່ງນັ່ງ ພາຫະນະຂອງ ທ່ານ
ตอนนี้ประมาณอ่าสิบสองโมง สี่สิบเอ็ดเนาะประมาณสิบ
ຖ້າຫາກທ່ານ ພົບເຫັນ ສິ່ງຜິດ ປົກກະຕິ ກະລຸນາ ແຈ້ງຕໍ່ ພະນັກງານທີ່ ຫ້ອງໂດຍສານຂອງພວກ ເຮົາໄດ້ຕະຫຼອດ ເວລາ ແລະ ຂໍອວຍພອນໃຫ້ທ່ານ ເດີນທາງ ດ້ວຍຄວາມ ສະຫວັດດີພາບຂໍ ຂອບໃຈ
ประมาณหนึ่งโมงสามสิบฮอดนครหลวงเวียงจันทน์ เดี๋ยวไปฮอดนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็ จะโทรให้พ่อมารับเนาะเดี๋ยวว่า แต่ว่าเมื่อวานนี้ลมกับพ่อแล้วว่า ประมาณ หนึ่งโมงครึ่งมา
Ladies and gentlemen, this is an in-flight security announcement.
รับเด้อประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ อ่า แชต หาโต้ย
Please keep your valuable assets in your
โต้ยก็ได้ออกเดิน ทางไปได้ ประมาณ
pocket or on the seat in front of you.
ชั่วโมง หนึ่งแล้วเนาะเพราะว่ามาส่งอู่แล้วก็ตู้
If you see any abnormal situation in the, in the flight, please notify your cabin crew.
โ ต้ยก็ออก เดินทางกลับ ไปเลย กลับไปนา เตยเลยเพราะว่า โต้ยได้นัดหมู่อยู่
We wish have a pleasant flight.
นาเตยเนาะ แต่ว่าส่วนอู่นี่อู่จะลงนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็ประมาณวันที่หนึ่งเนาะ
Thank you.
หรือว่าวันที่สิบแปดจะกลับบ้านเนาะ หลังจากนั้นสิอยู่บ้านประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะ แล้วอู่ก็สิเดินทางขึ้นเมือซำเหนือเนาะ
ສະບາຍດີ ບັນດາທ່ານຜູ້ ໂດຍສານ ທີ່ເຄົາລົບ ໃນ ນາມຂອງການບິນລາວ ຂ້າ ສະຖາພອນຫົວໜ້າ ຖ້ຽວບິນ ແລະ ຜູ້ຊ່ວຍນັກບິນ ທ່ານ ນັດ ກັນຍາ
ไปซำเหนือต่อเพราะว่า ทริปนี้ได้ออกจากบ้านก็เดือนปลายอะเนาะก็ รู้สึกคิดฮอดแม่เนาะ
ພ້ອມດ້ວຍບັນດາ ຜູ້ໂດຍສານຄະນະທ່ານ ໂດຍສານ ຍິນດີ ຕ້อนຮັບທຸກ ທ່ານ ໃນເຮືອບິນ เอ
<laughs> เดี๋ยวกลับไปหาแม่ก่อนเพราะว่าแม่ก็คิดฮอดอู่คือกันเนาะ
ทีอาร์เจ็ดสิบสอง ຫ້າຮ້ອຍ
แล้วจั่งค่อยสิอ่า ออกเดินทางต่อเนาะประมาณนี้
ຖ້ຽວບິນ คิว วี ຫົກສູນ ສອງ ທີ່ຈະ ເດີນທາງ ຈາກ
เดี๋ยวเจอกันอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะประมาณนั้นจะให้พ่อมารับเดี๋ยวจะ
ຫຼວງນ້ຳທາ ໄປຍັງ ສະໜາມບິນ ວັດໄຕ
เอาบรรยากาศที่ตอนพบกับพ่อมาให้ทุกคนเบิ่ง
ຖ້ຽວບິນ ນີ້ຈະໃຊ້ ເວລາປະມານ ຫ້າສິບຫ້າ ນາທີ ບັນດາທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ເຄົາລົບ ຕໍ່ໄປນີ້ພະນັກງານຢູ່ຫ້ອງໂດຍສານຈະສາທິດໃຫ້ທ່ານຊາບກ່ຽວກັບວິທີນຳສະຖານີລົດໄຟ ແລະຈຸດທີ່ຕັ້ງຂອງຫ້ອງສຸກເສີນທີ່ມີຢູ່ໃນເຮືອບິນ.
Ladies and gentlemen, may we get your attention please? Cabin crew will now show you the safety demonstration of this aircraft. ສາຍບັດນັ່ງຂອງທ່ານຮັດເຂົ້າດ້ວຍການຊຸກຫົວສາຍແອວເຂົ້າ ແລະ ດຶງສາຍຮັດໃຫ້ແໜ້ນ ແລະ ປົດອອກດ້ວຍການເປີດຫົວສາຍແອວຂຶ້ນ ແລະ ດຶງອອກ To fasten your seatbelt, insert the metal fitting into the buckle. Pull the loose end of the strap to tighten and lift the upper portion of the buckle to release your seatbelt. ໃນຫ້ອງໂດຍສານນີ້ປະກອບດ້ວຍປະຕູສຸກເສີນສີ່ປ່ອງ ສອງປ່ອງຢູ່ດ້ານໜ້າ ແລະ ອີກສອງປ່ອງຢູ່ດ້ານຫຼັງ ເຊິ່ງປະກອບທັງສອງດ້ານ This cabin has four emergency exits, two at the front and two at the rear of the cabin. ໄຟເຮືອງແສງຢູ່ພື້ນທາງຍ່າງຈະບົ່ງບອກທາງໄປຫາປະຕູສຸກເສີນ The floor level luminous on the aisle will guide you to the exits. ໃນກໍລະນີລົງສຸກເສີນໜ້ານ້ຳ ເສື້ອຊູຊີບຢູ່ກ້ອງຕັ່ງນັ່ງຂອງທ່ານ ວິທີໃຊ້ສວມເສື້ອຊູຊີບລົງທາງຫົວ ຊຸກຫົວສາຍຮັດແອວແລ້ວດຶງໃຫ້ແໜ້ນ ຫ້າມບໍ່ໃຫ້ເສື້ອຊູຊີບເບັງລົມຈົນກວ່າຈະອອກຈາກເຮືອບິນ ດຶງແຖບສີແດງກ່ອນຈະອອກຈາກປະຕູສຸກເສີນ ຖ້າຫາກລະບົບເບັງລົມໃຊ້ການບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເປົ່າທໍ່ສີແດງຢູ່ດ້ານຂ້າງຂອງເສື້ອຊູຊີບ ດອກໄຟຢູ່ເສື້ອຊູຊີບຈະຮຸ່ງເອງເມື່ອເວລາຢູ່ໃນນ້ຳ ຖ້າບໍ່ໄດ້ຮັບອະນຸຍາດແມ່ນຫ້າມນຳໃຊ້ເສື້ອຊູຊີບ In the event of emergency situation, life vest located under your seat. Put the life vest over your head and secure the tape around your waist. Do not inflate the life vest until you out the aircraft. Pull the red tape downwards to inflate just before leaving the aircraft. It can also be inflated by blowing the air into the mouth tubes. The light will automatically illuminate when in the water. Unless instructed by cabin crew, passengers are not allowed to remove the life vest from its location. ກະລຸນາເບິ່ງແລະອ່ານຄຳແນະນຳເພີ່ມເຕີມທີ່ມີຢູ່ໃນຖົງຕັ່ງນັ່ງເບື້ອງໜ້າຂອງທ່ານ Please take time to study the safety instruction card located in front of your seat. ຫາກທ່ານຕ້ອງການສິ່ງໃດໃນລະຫວ່າງການເດີນທາງ ກະລຸນາບີບປຸ່ມຢູ່ໃນກະດາດສຸປະນັງຂອງທ່ານດ້ວຍ If you need more information during this trip, press the button on panel above your seat. Thank you. Cabin crew, check cabin and get ready for take off, please.
ฮอดนครหลวงเวียงจันทน์ละ พ่อกับน้องชายมา รอท่ารับอยู่หน้าสนามบิน ตอนนี้กำลังจะลงยนต์ มึงเอาเครื่องมา หมวกกันน็อกกับเต็นท์ แล้ว อ่าฮอดนครหลวงเวียงจันทน์แล้ว เอาไหม ไป อ้อ ก็สิฮอดปกตินี่ ก่อนซ่าอันซ่าเป็นบอกมาฮอดนี่เนาะ
มันมีก็
<laughs>
ห้าสิบห้าสิบห้า
เนาะเดี๋ยวนี้
สกายเวย์ไหวอยู่
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินวัดไตเนาะ เอาสิย่างไปเอาผ้า ไปท่าเอากระเป๋าอยู่หน้าคนเนาะ
แม่นแหละ
เดี๋ยวไปท่าเอากระเป๋าอยู่หน้า
ไปทาวอยู่บนไซค่ะ
โอ้ขอโทษ <laughs> อ่าพ่อ
มีไผมาหับ
พ่อกับน้องนี่แหละ อ๋อ ตอนนี้กะจะย่างเข้าไป พ่อน่าจะทาอยู่หน้า เดี๋ยวรอท่าเอากระเป๋าแล้วกลับไปหาพ่อนำกันเนาะ ตอนนี้กระเป๋ามาห่อแล้วแต่ยังไม่เห็นกระเป๋าอูเลย แหมกระเป๋าเราอยู่ไหน ยังบ่มาเลย ยังไม่เห็นกระเป๋าเลย โอเค ตอนนี้ได้เปละ แล้วก็ซี ออกจากสนามบินเลย พ่อพาพ่ออยู่ทางหน้าเนาะ เบิ่งก่อนพ่ออยู่ไสน้อ
แท็กซี่แท็กซี่ ป่าทองอะไรกันไล่อีก
พ่ออยู่ไสน้อ นี
นี่จะได้อยู่อ่ะ
่ เห็นพ่อจอยแล้ว นี่ฮาว
ปะปะ
เอ้ยดีไป
เลยละเครื่องเบิดแล้ววะ
มาแล้วเสื้อพ่อมาท้าโดนแล้ววะ
โอ้
<laughs> วันนี้มื้อนี้ยนซ่าเพิ่นว่านะเขาหลายๆคนมันก็ว่ายนซ่า
ซ่าเลยเนี่ยมันก็บินตามของมันเนาะ
<laughs> ป้าบ่เห็นหน้าพ่อจ้อยสองเดือนเต็มๆละสบายดีเด้
สบายดีสบาย
<laughs> วันนี้พ่อมาฮับเด้อ
โอ้แว่นตาก็บ่เห็นเสียแว่นตาแล้วบัด
เอาเฮ็ดไปเฮ็ดเสือเอาใส่
จัก ลงปะ
อืม
โอ้เสีย
เอาก่อน เอาเครื่องใส่เด้ สบายดี น้องสบายดีเด้ <laughs> เฮ้ยนาค่ะเนาะเออ
ยนลงเขาบ้างวะ
บ่บ่หลวงน้ำทา
เออลงพามันลงมาเบิ่ง
อ่ะ โอ้ หอละ ตอนนี้อูก็ได้มาฮอดอ่านครหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้กลับมาอยู่เฮือนอ้ายเนาะอีกประมาณมื้อนี้วันที่ยี่สิบหกเนาะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้วก็วันที่อยู่เวียงอีกสองมื้อเนาะแล้ววันที่วันที่หนึ่งอูก็จะกลับเวียงเนาะที่แรกว่าจะกลับยี่สิบแปดแต่ว่าอ่าพ่อสิกลับวันที่หนึ่งอูก็เลยสิกลับพร้อมพ่อเนาะในการเดินทางไปภาคเหนือของอูครั้งนี้อูก็ใช้เวลาการเดินทางอยู่เดือนเดือนปลายหน่อยหนึ่งเนาะอูออกจากบ้านวันที่สิบหกเนาะออกจากบ้านวันที่สิบหกจนอันนี้วันที่ยี่สิบหกกะ เดือนหนึ่งกับสิบปลายกว่ามื้อเนาะแม่นบ่กับสิบมื้อเดือนหนึ่งกับสิบมื้อ สิบหก ยี่สิบหกไม่ละเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งกับสิบมื้อเนาะประมาณนี้เนาะทุกคนก็ได้ไปอ่าที่แรกก็เดินทางไปหลวงพระบางก่อนเนาะหลังจากนั้นก็ไปหนองเขียว ไปหนองเขียวแล้วก็ไปเมืองงอยเก้าไปซบแจมหลังจากนั้นก็เดินทางมาหลวงพระบางแล้วก็เดินทางไปหงสาก็อยู่หงสาอีกประมาณอ่าสิบปลายมื้อเนาะหลังจากที่อยู่หงสาสิบปลายมื้อแล้วก็เดินทางออกจากหงสาสู่เมืองเงินปากแบงลัดออกอุดมไซแล้วก็มาที่หลวงน้ำทาเนาะมาที่หลวงน้ำทาแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็ไปเมืองสิงห์เนาะเมืองสิงห์แขวงหลวงน้ำทาหลังจากไปเมืองสิงห์แขวงหลวงน้ำทาก็ได้ไปเมืองรองไปเมืองรองแล้วก็ไปเมืองเมิงเนาะสุดท้ายทริปเราก็ไปจบที่เมืองเมิงแล้วหลังจากนั้นก็อ่าพวกเราอู่ก็ได้เดินทางกลับมาหลวงน้ำทาอีกเทื่อนึงแล้วก็ได้มาแยกกันกับโต้ยอยู่ที่หลวงน้ำทาเนาะเพราะโต้ยเดี๋ยวนี้ก็เดินทางไปที่นาเตยเนาะเดินทางไปที่นาเตยพวกเราแยกกันอยู่หั่นเอออู่แยกกันอยู่หลวงน้ำทาหั่นโต้ยมาส่งอู่อยู่ที่สนามบินแล้วโต้ยก็กลับไปนาเตยเนาะส่วนอู่ก็ขึ้นเครื่องบินมานครหลวงเนาะอันนี้ก็เป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของอู่เนาะ <laughs> ก็รู้สึกว่าทริปอ่าเดือนปลายที่อู่ออกบ้านมานี้มันสอนหยังหลายๆอย่างให้กับอู่หลายๆอย่างเลยเนาะบ่แม่นว่าจากการเดินทางการได้เรียนรู้นิสัยใจคอตัวเองการได้ฝึกความอดทนการได้อ่าเข้าหาผู้คนแล้วก็การได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนาะก็การเดินทางครั้งนี้ก็เป็นการเดินทางที่ท้าทายสำหรับอู่แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อู่อยากอ่าไปมาโดนแล้วบ่มีโอกาสได้ไปจักเทื่อเทื่อนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประสบผลสำเร็จขั้นหนึ่งที่อู่ได้เดินทางเนาะก็หวังว่าโอกาสหน้าก็สิได้ไปอ่าเปิดมุมมองอยู่บ่อนใหม่ๆให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะแต่ว่าการอ่าก็รู้สึกว่ามันรู้สึกม่วนน่ะแต่ละเส้นทางที่ไปรู้สึกม่วนแล้วก็อ่ารู้สึกม่วนแล้วก็ตื่นเต้นกับมันเพราะว่าเราบ่รู้ว่าเราสิไปเจอหยังแหน่ในแต่ในแต่ละเส้นทางหั้นนะก็คือเราไปแบบไปเจอแบบตัวจริงกับมันเลยสิบางบ่อนที่เราบ่คิดว่าเราสิได้ไปเราก็ได้ไปบางบ่อนที่เราบ่คาดฝันว่ามันมันมีอยู่แท้มันก็มีอันอันเดอประมาณนี้นะแต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่เราอ่าอาจจะถ่ายมาให้เบิ่งบ่หมดหรือว่าบางผู้คนที่เดินทางไปนำเราเออบ่แม่นเดินทางอ่ามานำกันออกคลิปนำกันแต่ว่าคือแบบเราไปถ่ายคลิปอยู่สมมุติว่าอยู่นำผู้นี้เนาะอยู่เรือนผู้นี้อันเดอซี้นะเราอาจจะบ่ได้ถ่ายเพิ่นเต็มที่อิหยังญ้อนความที่แบบว่าเพิ่นแบบเออเป็นส่วนบุคคลหน่อยหนึ่งแบบว่าบ่อยากออกกล้องอันเดอเราเราก็บ่ได้แบบสิถ่ายเพิ่นเนาะแบบว่าเราก็ถ่ายที่แบบส่วนที่ถ่ายได้อิหยังที่ขออนุญาตเขาได้แล้วก็ถ่ายเนาะก็ประมาณนี้เนาะทุกคนในการเดินทางครั้งนี้ของอูก็ได้สิ้นสุดลงอะเนาะก็จบทริปนี้ก็สิเดินทางไปหาแม่ไปอยู่นำแม่ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะแล้วอูก็สิเดินทางขึ้นไปซำเหนืออีกเนาะเพราะว่าซำเหนือก็ปีหนึ่งแล้วที่อูบ่ได้ไปเพราะว่าอูได้เว้านำตุ๊กตาแล้วว่าอูจะไปหาแล้วก็ก็คิดฮอดหมู่แด่แล้วก็อยากไปหาหมู่แด่แล้วก็อ่าอยากไปถ่ายคลิปที่หม้องที่บ่ทันได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะเป็นการเดินทางก็คืออ่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เดินทางได้อูก็อยากไปเดินทางเนาะอยากไปก็ทริปนี้ก็อ่าทริปนี้ก็ขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีอ่า ทางผู้ใหญ่ใจดีที่แบบว่าสนับสนุนค่าน้ำมันรถเนาะ บาง บางท่านเพิ่นก็สนับสนุนค่าน้ำมันรถ อ่า คือมี มีแม่เนาะ แม่ไกสอนทางฝั่งไทยเนาะ ตอนเพิ่นก็สนับสนุนค่าน้ำมันรถ อ่า สามพัน บาท สองเทื่อก็เป็น หกพัน บาทเนาะ แล้วก็ได้ฝากเงินให้แม่จันแด่ ฝากเงินให้น้องตุ๊กแด่ นี่ก็ขอขอบใจหลายๆ แล้วก็ขอบใจลุงทางต่างประเทศเนาะ อยู่ อ่า อเมริกาเนาะ ที่ฝากเงินมาให้ อ่า ในค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่าที่พักเนาะ ก็คือการเดินทางไปครั้งนี้ก็คือ อ่า อู่บ่มีสปอนเซอร์เนาะ มีแต่แบบบาง บางท่านเพิ่นก็เห็นเราไปหม้องหั้นหม้องนี้ เพิ่นก็อยากช่วยเหลือก็มีอยู่ แต่ว่าสปอนเซอร์หลักๆก็คือเป็นตัวอู่เองเนาะ อู่เป็นคน อ่า จ่ายเองทุกอย่างให้ตัวเองเนาะ เพราะว่าตอนที่เฮ็ดคลิปอยู่บ้าน เฮ็ด YouTube อยู่บ้านที่บ่ได้เดินทาง อู่ก็ตอนได้เงินทุกเทื่อ อู่ก็จะแบ่งส่วนหนึ่งไว้ว่า เออ ในตอนที่อู่ อู่วางแผนไว้ อู่จะเดินทางไปภาคเหนือครั้งนี้ อู่จะทอนเงินไว้ อันสำหรับห่วงนี้ที่จะเอาไว้ไปซี้เนาะ อู่ก็ได้เก็บไว้เนาะ แล้วก็ อ่า ได้ อ่า พอค่าเดินทางเนาะ การเดินทางครั้งนี้ก็ อ่า อู่นี่เป็นคนที่เดินทางแบบ safe safe แบบประหยัดตามที่ทุกคนเห็นในคลิปเลย เราบ่ได้แบบใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เพราะว่าเราไปโดน คันถ้าเราไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหลาย เราก็สิแบบว่า อ่า หมดเงินหลายประมาณนี้หั้นนะ แต่ว่าอันนี้เราประหยัด save save อิหยังที่ save ได้ประหยัดได้ที่มันบ่จำเป็น เราก็จะตัดมันถิ้มออกไป จะ อ่า ซื้อหรือว่าจะ อ่า จ่ายในสิ่งที่มันสำคัญแล้วก็มันจำเป็นเนาะ ก็ <sighs> ทริปนี้ก็ได้จบลงแล้วเนาะทุกคน ก็ อ่า โต้ยก็ได้แยกไปนาเตย ไปทางนาเตย แล้วก็ไปทางอุดมไซ ไปตามเส้นทางของเพิ่นเลยเนาะ ส่วนอูก็ได้แยกตัวออกมา ก็หวังว่าอนาคตก็สิได้แบบว่า อ่า อนาคตก็สิได้แบบว่า ได้เฮ็ดคลิปร่วมกันอีกเนาะ แต่ว่าก็ติดต่อกันเรื่อยๆอยู่ ก็ติดต่อกันเรื่อยๆ อ่ะ โต้ยก็แชตหาอู่อยู่ว่าอู่ฮอดไสแล้ว อิหยังจั่งใดซี้นะ อู่ก็แชตหาโต้ยอยู่ว่าฮอดไสแล้ว อิหยังจั่งใด แบบเราก็เป็นห่วงเนาะ เพราะว่าโต้ย อ่ะ ขี่รถจักรคนเดียวก็รู้สึกเป็นห่วงอยู่ แต่ว่า อ่า แต่ว่าถ้าขี่ไปนำกันสองคนก็ย้านรถมันบ่ไหว แล้วก็อีกอย่างเส้นทางที่โต้ยอยากจะไปมันก็ยังไกลอีกหั้นนะ แต่ว่าอู่หั้นยังอยากกลับบ้านมาหาแม่ อู่ก็เลย อ่ะ แยกกันอยู่หั้น แล้วก็ได้แยกกันออกมาเนาะ ทริปนี้ก็จบไปด้วยดี ก็ขอบใจโต้ยเช่นกันเนาะ ที่แบบว่าถ้าโต้ยได้มาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอบใจโต้ยเนาะ ที่แบบ เออ เบิ่งแยง take care อู่เป็นอย่างดี เพราะว่า อ่า ทุกเส้นทางที่ไปเราก็เจออุปสรรคหลายอยู่ แต่ว่าต่างคนก็ต่างแบบช่วยกันหั้นนะ ต่างคนก็ต่างแบบช่วยกันไป ไปนำกัน อะไรประมาณนี้ ก็ทริปนี้ก็ถือว่าจบทริปไปด้วยดีเนาะ ก็ขอขอบใจทุกคนที่ให้การติดตามรับชม แล้วก็ อ่า เบิ่งคลิปคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อูมาโดยตลอด ทริปนี้ก็ถือว่าอูเฮ็ดได้สำ สำเร็จไปได้ขั้นหนึ่งเนาะ <laughs> อ่า สำหรับคลิปวิดีโอนี้อูก็จะลาทุกคนไปก่อน ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อูเฮ็ดคลิปต่อไป แล้วก็ อ่า เดี๋ยวอูก็สิพักผ่อน นอนพักผ่อนหน่อยนึงเนาะ รู้สึกเมื่อย เพราะว่า <laughs> มายังบ่ได้พักผ่อนเลย อาจสินอนพักผ่อนหน่อยนึง แล้วก็สิออกไปย่างทางนอกหน่อยนึงเนาะ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเด้อ บ๊ายบาย